ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมกับเซลล์ต้นคอกซิ่ง <laughs> ฉายานี้ใช้ได้ไหมฮะทุกคนโอ้ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้เนี่ย นะครับผมก็วันนี้นะฮะอยู่กับเสื้อสีเทาแน่นอนรถก็ต้องเป็นสีเทาสิวันนี้จะไปดูนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะคุณผู้ชมจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างในเรื่องของการบรรทุก นะหรือความสวยงามความหล่อเอาไว้ดึงดูดนะฮะลูกค้าให้มา มาใช้บริการนะครับสำหรับเอาของจ้างรถคอกเรา เดี๋ยวไปดูกันคันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะความสวยความงามความหล่อ อือหือเป็นไงดูแค่ล้อเงาวับเลยครับ นี่เลยโอ้โห สวยงามสวยงาม นะฮะ สวยงามไหมครับนี่แค่ความสวยภายนอกนะ โอ้โหมา เดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดสำหรับสุดหล่อของคันนี้เลยนะครับ ราคารถคันนี้นะครับ หกแสนสองพัน บาท นะครับสีเทาแลมโบหรือสีบอลเงินก็ได้แต่ถ้าสีขาวถูกลง เจ็ดพัน นะครับไฟหน้ากระจังหน้าครับผมเดิมๆปกติเลยมาจากโรงงานนะนี่ครับแต่มีไฟตัดหมอกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็การส่องสว่างในเวลากลางคืน นะครับไฟตัดหมอกเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับข้อดีของไฟตัดหมอกหลอดฮาโลเจนนะไฟหน้าเนี่ยเป็นลำแสงสีเหลืองส้มไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีเดียวกันฉะนั้น เวลากลางคืนก็เวลาเปิดจะเป็นสีเดียวกันอาจจะดูไม่หลอกตาสักเท่าไหร่ นะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของล้อแม็ก นี่ครับ Lenso ดี วัน เอฟ ซี นะครับหกรูหกก้านนะครับใส่ฝาปิดดุมไทเทนะครับน็อตน้ำเงิน นะครอบดิสน้ำเงินนะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบแปด นะครับยางนะปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้เป็นเบอร์สอง สาม ห้า ห้าสิบ ให้ลูกค้าอันนี้คือเป็นสเปคยางเริ่มต้นถ้าใครต้องการขนาดยางที่ใหญ่กว่านี้อย่างเช่นสอง ห้า ห้า ห้าสิบก็ได้ นะครับแต่อันนี้ถ้าเป็นสเปคเริ่มต้นเราจะใส่เป็นสอง สาม ห้า ห้าสิบให้กับลูกค้า สตัด ปรับโหลดเกลียวโหลดมาให้เรียบร้อยนะครับเข้าทรง นะครับนี่หนึ่งฝ่ามือนะครับ ห่างจากซุ้มล้อนะครับสำหรับตัว ยางนะครับเบอร์นี้ นะครับตัวคอกนะครับนี่เป็นไงไทเทนะครับสวยงามมาเลยต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่นคอกซิ่งเลยครับถ้าท่านใดที่ชอบนะครับไทเทนะ คอกไทเทตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นงานของช่างบึ้งราชบุรี นะครับงานของช่างบึ้งราชบุรีนี่เอกลักษณ์ของเขานะฮะเขาควาย นะครับ นี่ครับสีสันสวยงามสีเขียว สีน้ำเงินสีม่วงนะครับก็ เป็นงานน่าจะเป็นงานได ใช่ไหมเขาเรียกว่าไดไหม นะครับน่าจะใช่นะฮะคุณผู้ชมนี่คอกตัวคอกนะครับแป๊บปะปา นะครับแป๊บปะปาเกลียวน้ำเงินนะแล้วก็สลับกับแซม เจ้าตัวไทเทเข้าไปนะครับให้มันได้ความสวยงามนะครับสำหรับส่วนที่ อ่าไม่ได้เป็นแป๊บปะปานะครับ ครับโลโก้ช่างบึ้งราชบุรีนะครับช่างบึ้งคอกซิ่งนะครับนี่มีแผ่นป้ายตรงนี้มาติดนะสำหรับตัวไหนที่เป็นคอกไทเทนะฮะคุณผู้ชมเขาจะติดแบบนี้มาให้เลย นะครับ เหล็กสับท้ายนะครับคอกตัวนี้เป็นคอกสิบชั้นครึ่ง นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชั้นครึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวเหล็กสับท้ายก็เป็นไทเทเหมือนกันครับคุณผู้ชม นี่เป็นไทเททั้งหมดเลย นะครับเห็นไหมแต่นะครับโครงสร้างอย่างที่บอกครับอันไหนที่จะเป็นตัวรับแรงบีบอัดเนี่ย จะเป็นแป๊บประปานะครับฉากเลสนี่ ฉากเลสนะครับฉากเลสปนไทเทนะครับก็สวยงามนะครับดูแลรักษา ง่ายขึ้นนะครับไม่ค่อยเป็นสนิมเท่าไหร่สำหรับฉากเลสแบบนี้ นะครับ ตัวล้อนะครับตัวเพลานะฮะสำหรับคันนี้นะครับใช้เป็นแม็ก Lenso ขอบสิบห้า ยางสองสองห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้านะครับผมแล้วก็อาแม็กเนี่ยเป็นแม็ค Lenso นะเห็นไหมนะครับก้านดำแบบนี้นะครับดามกระบะบนล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม เหล็กหนาๆเลยสำหรับเหล็กดามนะครับดามบนดามล่างตอนนี้ดามบนจะไม่เห็นแล้วเพราะว่า กระบะ liner ปิดไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ดามล่างมาให้เรียบร้อย นี่เดี๋ยวไปดูช่วงล่าง นะครับต้องบอกว่าเป็นหัวใจของการบรรทุกเลยแล้วกัน แหนบนะครับยี่สิบมิลนะคุณผู้ชมยี่สิบมิลข้างละห้าตัว นะครับตรงเตงบูทเหล็ก นะครับแบบนี้แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าตัวแล้วก็นั่นเลยฮะโช้คนะครับเป็นชุดโช้คไขว้ คู่หนึ่งตรงคู่หนึ่งนะครับผมข้างหลังก็จะอยู่ฝั่งละสองนะครับถ้าเป็นแบบนี้มีสกีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อความปลอดภัยกรณีเวลาที่ ยางระเบิดอะไรพวกนี้สกีจะโดนก่อนนะฮะจะไม่โดนล้อก็ความเสียหายก็จะลดน้อยลงนะฮะนี่ดูการเก็บสีดามล่างครับคุณผู้ชม นะ รอยชงรอยเชื่อมอาจจะไม่ได้เห็นชัดนะครับแต่ว่า นะครับเก็บสีรอยเชื่อมอะไรให้เรียบร้อยหมดดูฮะ พอเห็นไหม นะครับอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่ารถไม่ได้ยกขึ้นลิฟต์นะฮะ นี่ ดูความหนาของตัวแหนบ แบบนี้นะครับห้าตันนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีสเปคมาในใจ นะครับแล้วอยากได้สเต็ปห้าตันเนี่ยเซลล์ต้นจัดแบบนี้ให้อยู่แล้วนะแหนบยี่สิบมิลหนาๆแบบนี้อยู่แล้วนะนะครับฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลว่าเอ๊ะเวลามาทำรถกับเซลล์ต้นผมไม่มีข้อมูลมาเลยเซลล์ต้นจะหลอกผมไหมไม่หลอกแน่นอนครับเพราะว่าทุกครั้งก่อนทำเนี่ยเดี๋ยวเซลล์ต้นช่วยแนะนำอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม นี่อันนี้ก็มีท่อออกท้ายอีกหนึ่งใบ เสียงเพราะๆนุ่มๆนะฮะเดี๋ยวเซลล์ต้นไปเปิด สตาร์ทรถให้ได้ยินเสียงกันด้วย นี่ นี่ประมาณนี้ นุ่มๆนะไม่ถือว่าดังมากเหมือนหน้าเพลา นะครับนี่ มีอย่างหนึ่งครับผมที่อยากแนะนำนะครับคุณผู้ชมก็คือตัวหน้าจอ นะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่า ด้วยรถตัวนี้นะครับ เวลาใส่คอกแล้วเราจะมองถอยยากมาก นี่ครับคันนี้ติดจอมาให้ นะครับก็จะเห็นกล้องมองถอยหลังพอดี ผมจอดรถย้อนแสงนิดนึงแสงมาเลยสะท้อน นะครับก็มีหน้าจออะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อย ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำสำหรับรถคอกนะคุณผู้ชมเพราะว่า เวลาที่เราใส่ของไปแล้วเนี่ยกระจกส่องหลังอ่ะมันจะมองทะลุข้างหลังไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งของการติดกล้อง นะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงด้านเหนือบนป้ายทะเบียน นะครับเพื่อไม่ให้แบบว่าไปเกะกะนะครับก็ซ่อนกล้องไปนิดนึง นะฮะนี่นะครับอีกหนึ่งสเปคนะครับที่แบบ หล่อๆน่าสนใจ นะครับแล้วดูสวดทรงนะฮะย้ายแหนบหน้าเรียบร้อยนะครับก็จะได้ทรงแบบนี้ขี่เดิมๆนี่กำลังนิ่มกำลังพอดีเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับคุณผู้ชมก็ดาวเริ่มต้นอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ก็บรรทุกห้าตันแล้วนะ แต่ถ้าค่างวดเนี่ย มันจะขยับขึ้นหรือขยับลงก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ท่านเลือกใช้อย่างเช่นล้อนะครับเอาล้อตัวแพงมากน้อยแค่ไหนคอกเอาไทเทไหมหรือแซมเลสปกตินะครับก็อันนั้นเป็นรายละเอียดที่เราสามารถมาพูดคุยกันได้หรือว่าท่านใดเน้นแต่ช่วงล่างเอาล้อกระทะด้านหน้าเหมือนเดิมอย่างนั้นก็ได้นะครับนะยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับโอเคครับผมยังไงคลิปนี้นะครับเซลต้นก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดจิตแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับผมเซลต้นคอกซิ่งสวัสดีครับผม